ครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีครับ
พบกับคู่ฮักนักพัฒน์นะคะ เปิ้ลแล้วก็ต้อมนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็ ยังไงดีเฮียเรากำลังจะไปดูหน้างานเนาะเป็นเคสแรกประเดิมรายการบ้านเราเอาไงดีนะคะ
ครับ
ก็คือ EP แรก
ครับ
เนาะ เคสนี้ก็เป็นเคสที่เข้าคิวไว้นะคะว่าคือเราโพสต์ไว้ว่าเราจะไปเนาะก็เป็นเคสที่ใกล้เราที่สุด
ครับ
พอดูระยะทางที่เราไปได้เนี่ยแล้วก็ ไปดูเป็นเคสที่มีปัญหาด้วย ก็เลยอยากจะต้องไปเพื่อที่จะคือต้องบอกวัตถุประสงค์ก่อนเฮียว่า รายการเนี้ย วัตถุประสงค์มันคืออะไร
ก็ รายการนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็คือทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังคิดจะทำบ้านหรือทำอยู่แล้วติดปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรระหว่างงานก่อสร้างหรือมีปัญหาอะไรกับช่างผู้รับเหมานะครับแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับแล้วก็ถ้าแก้ไขเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็เราก็จะไปช่วยแนะแนวทางให้
ค่ะ คือเราอะให้ความสำคัญสภาพจิตใจอันดับแรกนะเราไปเนี่ยเราไม่ได้ไปกะจะแบบคุณต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้หรือเราไปสั่งช่างอะไรเงี้ยว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้เราไม่ได้ไปสั่งใครเลยเพราะว่ามีบางคนเม้นต์มาว่าแบบคุณจะไปสั่งใครได้จุดประสงค์เราคือไปเพื่อเยียวยาก่อนเพราะเรารู้ว่าเวลาคนโดนอะเขาคิดว่าเขาโดนเนี่ยเขามีความทุกข์แล้วเพราะบ้านมันคือความฝัน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็คือเงินก้อนใหญ่ในชีวิต
ครับ
ฉะนั้นเราไปเนี่ยเราพยายามไปให้เขารวบรวมสติก่อนว่าเขาอยู่ในจุดไหนเพลียงพล้ำหรือไม่ได้เพลียงพล้ำบางคนไม่ได้เพลียงพล้ำแต่แบบคิดว่ากูเพลียงพล้ำอ่ะบางทีเขาฟังจากเฮียว่าเฮ้ยเฮียคำนวณแล้วนะว่าอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบเท่าไหร่หรอกจะได้สบายใจอันดับแรกคือไปเพื่อเยียวยาจิตใจก่อนในฐานะเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนคู่คิดอันดับสองเนี่ยเราก็จะบอกว่าเมื่อเราประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยจากที่เขาบอกเล่า
คิดว่า ครับ ครับ
นะเราก็คิดว่าถ้าเป็นเราถ้าเป็นเฮียคิดว่าจะไปทางไหนต่อโดยใช้ข้อมูลณปัจจุบันแล้วก็คาดการณ์ว่า
ครับ
มันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ตรงนู้นตรงนี้เนาะทำยังไงก็เพื่อที่จะไปบอก solution นี่แหละว่าถ้าเป็นเราอ่ะเราจะทำอะไร
ครับง่ายๆเลยก็คือว่าเราไม่ได้ไปสั่งใครนะครับผมไม่มีสิทธิ์ไปสั่งใครทั้งนั้นนะครับ <laughs> เราไปเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าสาเหตุนะครับที่มันเป็นแบบเนี้ยมันเกิดปัญหาแบบเนี้ยหรือที่คุณคิดกำลังจะทำแบบเนี้ยสาเหตุของปัญหานะครับมันเกิดจากอะไรแล้วถ้าจะไปต่อในแนวทางไหนได้บ้างนะครับใช้เงินเท่าไหร่ให้ข้อมูลนะครับว่ามันจะไปต่อในแนวทางไหนได้บ้างเพื่อให้เจ้าของบ้านตัดสินใจเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจให้นะครับเราแนะแนวทางว่าถ้าคุณจะไปต่อไปในแนวทางไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมืดแปดด้าน
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆได้แต่นั่งมองบ้านที่มันไม่เสร็จนะครับไม่รู้จะทำยังไงคำแนะของเราเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเจ้าของบ้านนะครับและการแชร์ไปสู่คนอื่นด้วยเนี่ยเห็นเป็นแนวทางเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ไกลเราไปไม่ได้ได้ดูคลิปเหมือนกันเลยนี่แนวทางแก้ไขคล้ายๆกันมันจะทำให้วงการเนี่ยครับของคนที่เก็บหอมรอมริบมาเพื่อที่จะมีบ้านเนี่ยมัน มันต้องได้บ้านนะครับมันวงการนี้มันจะน่าอยู่มากขึ้นถ้าเรามีความรู้มีคนที่มีประสบการณ์นะครับมาแชร์ให้เราฟังนะครับผมเนี่ยไม่ได้เก่งมาจากไหนแต่ผมแค่มีประสบการณ์มากกว่าเจ้าของบ้านแค่นั้นเองเราเอาประสบการณ์เนี่ยมาช่วยแนะแนวแค่นั้นเองไม่ได้ไปบังคับหรือไปสั่งใครทั้งนั้น
ก็เราทำหน้าที่ตัวเองนะคะในฐานะเจ้าของบ้านว่าความรู้ที่เรามีเราก็ต้องรับผิดชอบ part ที่เราควรจะมี
ครับ ใช่ ครับและที่สำคัญคือเรามาเนี่ยไม่ได้ได้ตังค์สักบาทนะฮะ
<laughs>
เสียตังค์ด้วยนะครับทั้งค่าน้ำมันค่าเสียเวลานะครับ
เราต้องทิ้งลูกไว้กับคนอื่น
ครับแล้วก็คือเราเองก็มีงานประจำที่ต้องทำนะครับไม่ได้มาเพื่อที่จะมีรายได้พิเศษตรงนี้ไม่มีรายได้นะครับเป็นงานการกุศลล้วนๆดังนั้นเนี่ยก็การกุศลเพื่อที่จะให้เป็นวิทยาทานนะครับเท่านั้นเพราะว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดเคสแบบนี้แต่แน่นอนมันอาจจะเกิดแต่ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับอนาคต100เคสมันลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งได้ก็ดีใจแล้วครับอย่างน้อยอีก50คนเขารอดหรือเป็นไปได้มากกว่านั้น100เคสมันเหลือน้อยกว่านี้ได้ก็จะดีครับ
ตายตาหลับแล้วเฮียอ้าวโอเคค่ะก็ขอบคุณเจ้าของบ้านทุกท่านด้วยนะคะที่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ ยอมให้เป็นวิทยาทาน
ใช่แล้วก็หลายๆคนก็ลงมาใน waiting list ด้วย
แล้วก็
อยู่ไกลก็ลงกันแต่ว่าก็ถือว่ายินยอมพร้อมใจเนาะทีเนี้ยก็ไม่ดูว่าไปได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง
ครับ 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 ก็สำหรับใครที่อยู่ไกลหรือไม่ได้ไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเราเองเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุด เรามีกันอยู่เท่านี้นะครับก็อาจจะช่วยได้แค่บางเคสแต่แน่นอนเชื่อว่าทุกเคสที่เราไปทำเนี่ยจะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ต้องไปฟังหรือดูคลิปเราเนี่ยก็มีสติมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นแนวทางได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ก็อยากให้ feel ของรายการนี้มันออกมาในแนวเพื่อนนะคะไม่ได้แบบทำแล้วออกมาดูแบบว่าเอาความทุกข์คนอื่นมาขาย
ใช่ ใช่ครับเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ
ค่ะก็เนาะไม่รู้จะพูดอะไรแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วก็สนับสนุนเรานะคะ
ครับ
เราก็อาจจะไม่ได้พูดถูกทั้งหมดเนาะเฮียเพราะว่ามันก็ตามประสบการณ์นะคะ
ครับ ครับ
เมื่อประสบการณ์มากขึ้นก็มุมมองก็จะหลากหลายขึ้น
ครับ
ก็คิดว่า เท่าที่ประสบการณ์ที่มีแล้วก็มุมมองที่มีก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ สวัสดีครับ